สวัสดีครับ พบกับมั่วไปชาแนลนะฮะ ก็ผลประกอบการนะฮะ การ์ดโอเดนย่านะฮะ ครบรอบ 30 ปีนะครับผม ก็วันนี้ก็จะมาโชว์การ์ดที่ผมได้เขาเรียกว่าภาพอะไรนะ SR หรือเปล่า เออ SR ครับผลประกอบการทั้งหมดนะครับ ก็เนี่ยอันนี้คือใบอันนี้คือใบแรกฮะ เป็นวิโกโลครับ เป็นภาพแว็บอะฮะ แต่กรุงเทพเขาเรียกว่าภาพวิบวับ สุพรรณบุรีของผมเรียกภาพแว็บนะฮะ ใบแรก อันนี้ใบที่สองฮะเป็นโงกุลนะครับโอ้มันมีไฟวิบแวบวิบแวบนะครับ ส่วนอันนี้เป็นใบที่สามครับก็ได้โงกุลเหมือนกันนะเป็นพลังนะครับ อันนี้คือใบที่สี่ครับที่ได้วิบวับวิบวับนะครับ อันนี้คือใบที่ห้านะฮะ ได้มาวันนี้นะฮะ และที่สำคัญครับผม ล่าสุดเลยครับผม ได้พร้อมเบจิต้าใบนี้ครับ คู่กันเลยครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ผมได้นะครับผม ไม่ใช่ SSR นะฮะ ถ้า SR นี่คือผมกรี๊ดแตกไปแล้ว แต่นี่ผมก็กรี๊ดเหมือนกันนะฮะ ผมได้วึบเป็น UR ครับผม โอ้ย ขอบทองสวยงามครับ นี่ก็ทองครับ power สองเท่าไหร่เนี่ย2.7 ล้านนะฮะ27แล้วที่มันแรในแรก็คือ มันพิมพ์ผิดครับผม มันเขียนว่าทรังฮะไอเนี่ยทรังฮะ แต่คนที่ฟันเนี่ยโดนฟันเนี่ยมันคือฟิสเซอร์ครับผม แต่นี้มันเขียนว่าเซลล์ครับผม มันพิมพ์ผิดนะครับ QC มาผิดครับผม จากโรงงานเลย ไม่รู้ว่าเขาแก้ มีข่าวแว่วๆว่าเขาจะแก้ไขนะฮะ แต่ไม่รู้จะแก้หรือเปล่า ผมได้ใบนี้ก็มีข่าวในกลุ่มว่ามันแรในแรนะฮะ นะครับผม ก็เห็นว่าราคามันถึงหมื่นแล้วมั้งนะครับผม เมื่อกี้มีคนให้5,000นะครับผมใจผมว่าจะขายนะฮะ แต่ว่าผมยังไม่ร้อนเงินครับผม ตอนนี้ผมรวย <laughs> นะครับผม แต่ถ้าร้อนเงินเมื่อไหร่ก็ครับพันเดียวก็ไปครับไปเนี่ย <laughs> นะฮะอันนี้กรอบนี่ที่แรกกรอบเนี่ยจะซื้อมาสะสมการ์ดบอลนะฮะ เลยสั่งมา60 บาทกรอบเนี้ยซื้อสั่งมานะครับ สั่งมาสองอัน แต่ยังไม่มีตังค์ซื้อการ์ดบอลนะฮะโอเดนย่ามาก่อนฮะโอ้โหเลยเนี่ยเหมือนแบบโอ้โหเหมือนเป็นลางสังหรณ์ครับได้เอามาใส่จริง ๆ นะครับผม อันนี้ก็เอามาแชร์กันครับ ครับผมทั้งหมดเนี้ยผมซื้อโอเดนย่าทั้งหมดนะครับ ที่ผมได้การ์ดมาทั้งหมดนะฮะหกใบที่เป็น rare นะฮะผมซื้อไม่ถึง ไอเนี่ยซื้อมาซื้อ อันนี้ซื้อหกซอง ผมจำได้เลยนะ ไอเนี่ยครับ peak สุดครับ ซื้อแค่สองซองนะครับสองซอง ไอนี่สามซองนะครับ สามซองครับ ไอ้นี่ครับผม อันนี้ซื้อเมื่อวานครับ อันนี้ได้ประมาณสามซองเหมือนกัน แต่วันนี้ครับ ไอเนี้ย แปดซองได้นี่อันหนึ่งไอเนี้ยครับ ผมซื้อวันนี้สี่ซอง ที่โรงแรมแถวแถวรัชดาครับจำโรงแรมไม่ได้ โรงแรมมันนะจำไม่ได้ว่าเอ็มมานูเอลหรือเปล่าวะนะฮะน่าจะโรงแรมเอ็มมานูเอลตรงรัชดาครับ มันมีเซเว่นอยู่ผมเข้าไปมีสี่ซอง ได้ใบนี้มาครับผม โอ้โหปี๊ดเลยครับ ครับผมแล้วก็ ที่ผมจะอวดมีใบหนึ่งครับ ผมได้ยิ่งกว่า SSR ครับ เป็นโคตร golden เลยครับ ครับผมโคตร golden เลยนะครับ golden ก็คือทองนะฮะ เป็นโกเลยนะครับ ผมได้นี่ครับ เป็นการ์ดทองครับผม โอ้โห ทองทั้งใบเลยครับผม เป็นของลูฟี่ครับ 1,500 ล้านเบลีครับผม <laughs> ใบนี้ไม่รู้มีราคาได้นะ SSR นั้นเขาว่ามีค่าพลังแค่4 ล้านนะฮะเขาขายกันอยู่ที่ประมาณใบละ50,000ถึงแสนอันนี้ครับผม 10,000 1,500 เบลีนี่ มีคนให้ราคาไหมฮะยำยำช่างน้อยวันพีชครับผม <laughs> มุกนะฮะมุกมุก แต่ว่าเห็นมันสวยดีก็เลยเอามาเข้ากรอบอันนี้ไว้ครับ นะครับผมอ๋อลองดูครับ สนุกสนุกครับผม ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะโอ้ยวันนี้ครับผมสี่ซองครับผมได้ใบนี้มา อวดครับ อวดอวดอวดโอ้โหเซลล์ตรงไหนวะ <laughs>